ไปเราไปกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกพี่
ง้างอีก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  โอเค เออไอ้เชี่ยแม่งดีว่ะถ้าติดรถจะดีแต่ติดคนไม่ดี
ตอนนี้เราอยู่ อุโมงค์ปิยมิตร เวลา 18 นาฬิกา
18 นาฬิกา
ประเทศไทย
ตี 5:11 นาที มองอะไรไม่เห็นเลยไม่มีไฟข้างทาง
เรากำลังจะเดินทางไปไหนก็ไม่รู้
เรากำลังจะเดินทางไป ข้างหน้า
มึงพูดตามทำไม
ตอนนี้เริ่มเดินทางกันแล้วก็ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ทุกอย่างมันมืดมากนะวันนี้ ต้องใช้ไฟฉายมาส่องตัวเอง ตอนนี้เราอยู่แถวปิยมิตร ตอนนี้ทางชันมาก
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ดิ
โอเคเอ้ย
มันกล้องถ่ายรูป
ไม่ใช่หมายถึงว่ากดถูก
ขี่ช้างครับ โอ้
สงสัยมาก
มันกินไผ่เป็นอาหารไง
เพราะว่ามันยังแบบ
เป็นความสูงของวัย20
ได้กลิ่นช้างนะได้กลิ่นช้าง
อยู่ที่เท้า
ใช่ใช่มันเพิ่งเดินผ่านไปมันเพิ่งเดินผ่านไป
พี่สนใจคำว่าอีฟ
นี่คืออะไรวะ มันไม่ท่าหรอกกูว่าแม่งกูได้กลิ่น
ได้กลิ่นสาบมันอยู่
เฮ้ยกลิ่นสาบเฮ้ยกลิ่นแก่เหี้ยกลิ่นแก่
กินแก่
ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าไผ่นะครับ คำว่าเบตงเนี่ยเบตงแปลว่าไผ่ เมืองแห่งไผ่นี่ดูซ้ายก็ไผ่ขวาก็ไผ่นะ
แล้วเมื่อไหร่จะมีเรา
เนอะ
คือแบบ
ดูต้นไม้นี่ดิ
ดึงออกมา
ใหญ่มาก
มอสขึ้นมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ ต้องดึง
ไหน
เท้า
เฮ้ยตัวผมมีแล้วเนี่ย
โอ๊ยไม่รู้ว่ะ
เจ็บกว่า
ไม่เช็ดเป็นซิมอ่ะ
เอาซอฟเฟลฉีดไหม
เออพี่ก็โดนละ
เอาซอฟเฟลฉีดไหม
โอ้โหแม่งหยุดเลย
เอาซอฟเฟลไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ
ตรงกลางเลย มีทางเดียว มันมีนะมันกัดเลือดมันตายเลย
เรา ฝนตกเหรอ
ไม่มีอะไร
อุ้ยอุ้ย มี
เฮ้ยเดินหน่อยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม็ก
เดินเดินเดิน
แป๊บนึงอยู่ในถุงเท้า
โอ้
เอาออกไงอะ
ได้ไหมระวังระวังอย่าขึ้นถึง
นี่
ดึงชาลีดึง
อุ้ยหายไปแล้วพี่ถือไป เนี่ย
ไปแถวนี้เยอะไปดีกว่าไป
เดี๋ยว
ชื้นไง
พี่ช่วยมดขอด้วยครับ ขอบคุณอันนี้เขาเปลี่ยนใช่ไหม โอเคขอบคุณ
อุ้ย
ไป อย่าหยุดนิ่งเพราะว่ามันถ้าหยุดนิ่งแล้วเรามันต่อเราเห็นแต่ถ้าเกิดเราไม่หยุดนิ่งมันต่อเราไม่เห็น ไม่ไปก่อนนะลื่น
ชาลีมึงต้องยกเท้าสูงอย่างนี้ด้วย
ครับผม
ไม่งั้นมึงจะโกยทุกอย่างไปหมดเลยเว้ยชาลี อีเหี้ยกูเดินตามมึงกูเห็นแล้ว
เย้งมันได้เปรียบตอนลงว่ะ เพราะว่าเวลาลง
อ๋อช้างช้างลูกใช่ไหม
อ๋อช้างมาถู
อ๋อมีตัวเลขไหม
ลองดูอะไรนั้นมีอยู่นะ
นี่ช้างถูเนี่ยดูทุกคน นี่ช้างถูนะ
เห็นช้างถูถูตามช้าง
นี่
ช้าง อันนี้คือร่องรอยของช้างมา
ยังจะมาถึงตรงนี้ไหม ไม่ถามจริง
อย่าถอดใจ คนหรือคน
สองกีบใช่ไหม นี่มันมีรอยกีบขึ้น
หมูป่าเหมือนมีหมูป่า
อุ้ยไอ้แม็กระวังหมาปู่
ป่า อันนี้ค่ะ
มันเป็นรอยสองกีบเว้ย
นี่รอยสารคดี
ตอนนี้ ตรงไหนนี่รอยพวกรอยขูด
อันนี้รอยเท้าพวกมึงหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
นี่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 
เหยียบมึงลองเหยียบดูมึงเป็นรอยเท้าแบบ
นี่พี่
เราปลอดภัย
ดูกิ่ง
เออแม่งมันเลื้อยเท่นะ
เจอป้ายแล้วเลี้ยวขวา สวัสดี ตอนนี้ ปักหมุด ประเทศไทย
อย่าลืมปิดมือถือด้วยนะคะ VPN
VPN เหรอ
ไม่ใช่ VPN วันเดย์ มันเรียกว่าอะไรนะ
คนละประเทศ
นึกไม่ออกตอนนี้
นี่
ใช่นึกไม่ออกเนาะ
ชลียกขาบ้างดิ
<laughs>
เยี่ยนี่กวาดหมดเลย เป็น sweeper เหรอ คือหมีแพนด้า
โอ้ดูต้นไม้นี่
อะไรนะ
ต้นไม้โคตรใหญ่
เออมันต้นใหญ่จริง
อ๋อจริงเหรอ
โอ้
แล้วมันก็ชอบกิน อ๋อ
เขาสูงมากอะแถวนี้ ดูดิ โอ้
อุ้ยถ้าเจอแดดแบบนี้ก็คือ โอ้ย รอดแสงแดดอ่อนโยนมาก โยนยังไงอุ้ย
เอาไม่เป็นไร
อุ้ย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 
นั่นเข้าทางพี่อีกแล้ว
แม่มีฟุตเทจพี่
ไอ้
เป็นขาพลิกไหม
พลิกนิดหน่อย แบบหลบทัน
ให้ดูวิว บรรยากาศ อากาศเริ่มร้อนแล้วตอนนี้8 โมงนะฮะ วิ่งมาได้สัก8 โลแล้ว3 ชั่วโมงอ่ะเพิ่งได้8 โล ตรงนี้ก็ตัดสวนของชาวบ้านนะที่เป็นต้นทุเรียนให้ดูภูเขา
ไอ้เหี้ยเลย
ระวังระวังระวัง
ไม่ต้องรีบนะครับ มีฟุตเทจหมดครับ
ต้องมีคนจับไว้อ่ะ
หลบหลบหลบ
เอาเวลามันอยากดู
1 ต่อ 1นะ
เดี๋ยวฟังวิวก่อน
โอ้
ไอ้ติ้วไอ้ติ้วไอ้ติ้ว
เอ้ยรอก่อน
เดี๋ยวถ้าหมาเต็มปากเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาคุยเนี่ยตกใจ
เมื่อกี้ลงมาเกือบ10ตัว
เอ้ย
ตรงนี้เป็นจุดสต็อปของเรานะครับ
ใช่หรอ
ใช่ มีน้ำนะครับน้ำเย็นมากอันนี้น้ำจากเขา เติมน้ำเติมเสบียง
มัน
มันอยู่ได้นานไหมหรือต้องเปลี่ยนแบตตลอด
มันเห็นกล้อง
ช้ากับตัวนี้
เจอพอดี เจอที่บ่อน้ำร้อน เลยตามเขามา
โอ้ ทางโคตรแย่ นึงนะพี่ ลื่นด้วย โอ้ เนี่ยนึกว่าขึ้นมาตัดยางนี่ลองดูนะ
ต้องเอาตัวเองลงไปเองอ่ะกู้ชีพไม่มีปัญญาช่วยอ่ะ
กู้ชีพก็ขึ้นมาไม่ได้อะ
ใช่ ขึ้นแบบนี้ชาลีมอง step ต่อไป มันจะได้ไม่เสีย balance
มอง step ต่อไป
ปุ๊บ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  อ่ะฮะไม่ให้มันเสีย balance ลอง
ได้ขอบคุณครับ
ไม่ใช่มอง มองข้ามหลายๆ
ถ้าเกิดเราก้าวเดียวค้างเราจะเสีย balance แล้วเราจะล้ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ตายเนี่ย
ใช่โคตรแข็งเลย
แม่งตัด
คนตัดยางแต่นี้แม่งต้องโคตรแข็งอะ มึงมาทำเทรลเหอะไอ้สัตว์
ตัดไม่พอพี่แม่งแบกลงไงเนี่ย
เรียกมันอาจารย์อ่ะ อาจารย์เทล
อาจารย์ยังไม่พอไอ้เหี้ยเนี่ย ปรมาจารย์เลย กูให้เป็นพระยูไรเลยสัตว์
คนละฝ้าแต่มันลูกเดียวกัน เดี๋ยวเรารอ
เป็นระยะเวลากว่า 20 กิโลนะครับ ในที่สุด โมเมนต์นี้ก็ถึงแล้วนะฮะ ถึงที่จอดรถของเราแล้ว ครับ เรามาถึงที่นี่นะ ประมาณ 4:50 ใช้เวลาไป 5 ชั่วโมง 44 นาทีนะครับ ก็เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานนะ ตอนแรกคิดว่าจบแบบ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะฮะ แต่ก็ปลิ้นมาถึง 5 ชั่วโมง 44 เลย แดดร้อนแล้วตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างมืออะไรนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวนะฮะ ก็จบละวันนี้ ไม่ใช่จบสิ กลับไปอาบน้ำเตรียมตัวทำงานต่อนะฮะ ไปแล้ว